และก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอฟินอาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บมาจากหนุ่มแบงค์ แคชในวันที่ควงแฟนคลับไปถ่ายรายการฉันไปค้างคืนกับซุปตาร์ ที่เจ้าตัวเผลอหลุดความโก๊ะให้สาวๆได้อมยิ้มกัน
ไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่นอนไม่นอนหนูจะดู
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวติดตูด อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวติดตูด
เล่นมุกเลยนะ
โอ้เขาตากของเขาไว้ตั้งเป็นวันพี่แบงค์มาถึงนั่ง
เราไม่เห็นเราไม่เห็น
นั่งเลย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก iDress และ Miss City พรุ่งนี้กลับมาดูข่าวเด็ดๆ ดังๆ โดนๆ กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้